สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชาชาคุณมีลูก2 Channel วันนี้ค่ะ ชาจะมาพูดถึงหัวปลีค่ะ อาหารที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดนะคะ แน่นอนเลยหัวปลีถือว่าเป็นวัตถุดิบอันดับหนึ่งเลยค่ะ ในการที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะมานั่งทานหัวปลีเป็นกิโล หรือว่ากว่าเราจะไปซื้อที่ตลาดกว่าจะฝ่าเชื้อโรคฝ่าคนเข้าไปเนี่ยก็ยุ่งยากแล้วก็ลำบากใช่ไหมคะ วันนี้ชาก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับง่ายๆ ในการทานหัวปลีที่ช่วยเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่ค่ะ และเคล็ดลับในวันนี้ที่ชาจะมาบอกนั่นคือนี่เลย น้ำหัวปลีจากทาง Milk Plus and More ค่ะ เขาเป็นน้ำหัวปลีเข้มข้นนะคะ ที่มีส่วนผสมวัตถุดิบของธรรมชาติ 100% เลยด้วย ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ช่วยในการกระตุ้นน้ำนม เพิ่มน้ำนม กู้น้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอด หรือจะทานบำรุงตอนตั้งครรภ์ก็ได้นะคะวิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างถ้าเกิดตอนตั้งครรภ์ค่ะ ก็ทาน 1-2 ขวดค่ะ ต่อวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคลอดแล้วอยากจะบำรุง อยากจะกระตุ้นน้ำนมนะคะ อยากจะเพิ่มน้ำนมเนี่ย ก็ทานวันละ 3-4 ขวด หรือว่าทานก่อนที่จะเอาน้องเข้าให้นมนะคะ หรือว่าทานก่อนจะปั๊มนมประมาณ 15-20 นาทีค่ะ และรสชาติของเขาค่ะ ก็มีทั้งรสมะขาม รสดั้งเดิม รสขิง แล้วก็รสพุทราจีนนะคะ แต่ละสูตรเนี่ยก็จะช่วยในการดูแลบำรุงคุณแม่อีกด้วยค่ะ ทานง่ายดื่มอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็สามารถทานได้ทั้งแบบร้อนแบบอุณหภูมิห้องหรือว่าแบบเย็นก็ได้ แต่อย่างตัวชาติเนี่ยชอบทานแบบเย็นนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาจะหวานๆแล้วก็ชื่นใจค่ะ สามารถเก็บได้นาน 1 ปีโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ และเขายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ นั่นคือ Twinkle Star ค่ะ น้ำอินทผลัมผสมกับมะขามแล้วก็โกจิเบอรี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ค่ะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย จะเป็นคุณแม่ก็ทานได้ หรือว่าหนูๆน้องๆเด็กๆก็ทานได้นะคะ อย่างตัวคุณมีเองก็ให้ลูกชายทานด้วยค่ะ ลูกชายก็ชอบมากๆเลยเพราะว่ารสชาติเขาจะหวานอร่อยค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆ วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ สามารถทานแบบอุณหภูมิปกติก็ได้ หรือว่าแช่เย็นก็อร่อยชื่นใจค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณแม่ยุคใหม่ค่ะสำหรับเครื่องดื่มน้ำหัวปลีจากทาง Milk Plus and More นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงคลิปนี้ค่ะ คุณมีลูกสองลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ